สวัสดีครับ อันนี้เป็นการผูกเชือกรองเท้าแบบตัวคูณนะครับ ใช้เชือก2สีนะครับ เดี๋ยววันนี้ไทเกอร์จะมาผูกให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ขยับมากลาง เริ่มครับ เราจะเริ่มจากสีขาวเห็นไหมครับ หนูๆใส่เสื้อสีขาวไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ตัวนี้ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแค่ข้างหนึ่งเห็นไหมครับ ใจเย็นจับให้มันเท่ากันนะครับ จับเชือกให้เท่ากัน2เส้นนี้ จับขึ้นมาข้างบนให้มันเท่ากันนะครับ โอเค จับขึ้นมาให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็วางต่อไป แล้วก็เชือกสีแดงนะครับ ช้าๆนะครับ อันนี้จะทำแบบช้าๆชัดๆให้ดูเลย เอาใส่เข้าไปในนี้เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปสีขาวเห็นไหมครับ ขึ้นไป1นะครับ แล้วก็อันนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ จับปรับให้ดีๆนะครับ ช้าๆและชัดๆ ขึ้นมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับขึ้นไป ปึ๊บนี่ขยับเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ด้านหน้า แล้วจับเชือก2เชือกแดง2เส้นให้เท่ากันนะครับ ดึง ปาดข้างบนให้สวยๆนะครับ ดีให้เท่ากันด้วยนะฮะ2เส้นนี้ให้เท่ากัน นะครับ ให้เท่ากันนะครับ เสร็จจบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาสีแดงขึ้นมาข้างหน้าเห็นไหมครับ เอาสีขาวต่อมาจัดเชือกให้ดีๆ พับนะครับ คูณออกมาลักษณะเป็นการผูกเห็นไหมครับ แค่ผูกเชือกเห็นไหมครับ ลงไปเห็นไหมฮะ ผูกเชือก เสร็จแล้วก็เอาสีแดงนะครับ สีแดงลงมาเห็นไหมฮะ จับเข้ามาข้างหนึ่งเห็นไหมครับ ค่อยๆ ผูกตามไปเลยก็ได้นะครับ ผูกตามไปเลยก็ได้ อันนี้เป็นการผูกแบบ ทันสมัยเลยนะครับ ผูกแบบตัวคูณเห็นไหมครับ แล้วก็สีแดง ผูกเข้าไป นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผูกตามไปเลย ผูกตามไปเลย วันนี้อาจารย์ศักดิ์เอาแบบฮิตเลยนะครับ ตัวนี้เอาสีขาวขึ้นมาเห็นไหมครับ ตัวสีขาว ปาดดีๆ ยัดเข้าไปที่เส้นสีแดงเห็นไหมครับ ยัดเข้าไปที่เส้นสีแดงแล้วดึง นะครับ ดึง แล้วก็ จัดเชือกนิดนึงนะครับ จัดเชือกนิดนึง ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ปัดขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับ ปัด เสร็จแล้วก็สีขาว เห็นไหมครับ ยัดเข้าไปที่รูสีแดงเห็นไหมครับ ผูกตามไปเลยนะครับ ดูวิดีโอแล้วก็ผูกตามไปเลย นะครับ ตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับ ผูกตามไปเลยใจเย็นๆค่อยๆผูกดึงจัดเชือกให้ดีๆนะครับ จัดเชือกให้ดีๆ แล้วก็ผูกตาม แล้วก็ปัดขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับ ติดตามด้วยสีแดงต่อ จัดเชือกให้เท่ากันแล้วผูกนะครับ ผูกเป็นคล้ายๆผูกขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นลักษณะการผูกเชือกสีแดง แล้วก็เอาสีขาว นะครับ ปาดลงไปเลยครับ เข้ารูเห็นไหมครับปื๊ด จัดให้ดีๆนะครับ แล้วก็จับปุ๊บ นะฮะ แล้วก็จัดให้ดีๆนะครับปื๊ดดึงเห็นไหมครับ แล้วก็จัดมุมเชือกให้ดีๆนะครับ ติดตามด้วยสีแดงนะฮะ สีแดงนี่จะร้อยเข้าไปในรูสีขาวนะครับ เป็นรูเดิมของสีขาวที่เมื่อกี้นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ดึง นะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงปุ๊บจัดให้สวยๆปัดขึ้นมาข้างบน แล้วก็สีแดงอีกเส้นหนึ่งร้อยเข้าไปที่รูสีขาวนะครับร้อยเข้าไปดูที่รูสีขาวดึง นะครับ จัดเชือกให้ดีๆนะครับแล้วเอาไว้ข้างบน นะครับแล้วก็สีขาวที่ผูกเห็นไหมครับต้องผูกด้วยนะครับต้องผูกด้วยแล้วก็ดึงลงมา ปึ๊บ นะฮะจัดให้ดีๆแล้วก็สีแดงนะครับ จับนะครับแล้วก็ร้อยเข้ามา ถ้าเป็นไปได้พยายามผูกตามเลยตามขั้นตอนนะครับผูกไปทีละขั้นตอนแล้วผูกตามไปเลยนะครับ นะฮะช้านิดนึงแต่ออกมาแล้วเท่นะครับออกมาแล้วเท่เป็นการผูกแบบตัวคูณนะครับแล้วก็สีขาวเห็นไหมครับ จับเข้าไปในรูสีแดงเห็นไหมครับ ดึงนะฮะใส่เข้าข้างบนเอาสีขาว ดึง แล้วจัดขึ้นมาข้างบนแล้วก็สีแดงผูกนะครับผูก นะฮะผูกเห็นไหมครับผูก ปึ๊บดึงเห็นไหมครับจับ นะฮะสับเอาสีขาว จับลงไปข้างล่างปึ๊บ สีขาวจับลงไปอีกรูนึงเห็นไหมครับปึ๊บแล้วจัดเชือกให้ดีๆนะฮะ พยายามจับอย่าให้มันฟิตนะครับพอดีดีขาเราแล้วสีแดงครับร้อยเข้าไปที่รูสีขาวนะครับ รูเดิมของสีขาวแล้วก็ดึง นะครับดึง ปึ๊บดึงให้สวยๆนะครับจัดให้ดีๆดึงแล้วครับจับเข้ามาแล้วก็สีแดง นะครับ จัดเข้ามาเลยครับดึงเข้าไปในรูสีขาวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ดึงปุ๊บแล้วขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็สีขาว สวยสีขาวผูกนะครับ ผูกสีขาวเห็นไหมครับผูก นะฮะดึงโอเคแล้วก็จัดอย่าให้มันฟิตเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาจัดทีหลังแล้วจัดลำบาก เอาสีขาวเอาสีแดงนะครับร้อยเห็นไหมครับร้อยเข้าไป แล้วก็สีแดง ร้อยเข้ามานะครับ ดึง โอเคครับจัดเชือกให้ดีๆ เสือเอาสีขาวเห็นไหมครับสีขาว ร้อยเข้าไปในรูสีแดงเห็นไหมครับร้อยเข้าไปในรูผูกตามเลยนะครับ ร้อยเข้าไปในรูสีขาวสีแดงนะครับรูเมื่อกี้นี่แล้วจัดเชือกให้ดีๆโอเค แล้วก็สีขาว ร้อยเข้าไปในรูของสีแดงเห็นไหมครับ ค่อยๆทำแล้วผูกตามนะครับแล้วผูกตาม เสร็จแล้วก็สีแดงผูกเห็นไหมครับผูก ดึงนะครับ แล้วสีขาวนะครับ ใส่เข้ามาอีกรูนึงเห็นไหมครับปึ๊บ สีขาว ใส่เข้าอีกรูนึงปึ๊บโอเคครับตอนนี้สีแดง ร้อยกลับเข้ามารูสีขาวเห็นไหมครับปึ๊บเสร็จเลย เอาสีแดงร้อยเข้ามาดูสีขาวเมื่อกี้นี้ เปิด อ้าวแต่ดึงแล้วก็จัดนะครับช่องที่เราจะใส่รองเท้าลงไป จัดเตรียมให้ดีๆมองเคลียร์ให้สวยๆนะครับทำให้สวยๆเลยโอเคครับลองดูนะครับ ออกมาแล้วก็ผูกขั้นตอนตรงนี้นะครับยัดลงไปข้างในเห็นไหมครับ ออกมาสวยแล้วครับงานนี้เห็นไหมครับ โอ้โหดูสิครับเท่ไหมครับ เท่ไหมครับงานนี้ โอ้โหสุดยอด